ให้ลูกกินเต้าจำเป็นต้องปั๊มไหม แม่ทุกคนที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ไม่จำเป็นต้องปั๊มนมทุกคน การปั๊มนมเฉพาะบุคคลเท่านั้น อ่า หมายถึงว่าอย่างไร ถ้าสมมุติว่าคุณแม่คลอดลูกมา เลี้ยงลูกเอง อยู่กับลูก all day all night every day ตื่นมาเจอหน้าเจอเบ้าตากัน ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปั๊มนม ไม่ต้องซื้อเครื่องปั๊มนม ไม่ต้องไปล้าง ไม่ต้องไปนึ่ง ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเลย ลูกกินนม เปิดเต้าดูด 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 นมจากเต้าคือนมที่ดีที่สุด โอ้โห ประหยัดที่สุด ปลอดภัยและพร้อมใช้มากที่สุดในโลก มีแต่คนอิจฉาคนที่ให้ลูกกินนมจากเต้า เพราะอยากที่จะมีชีวิตแบบนั้นมันสบายที่สุดนะคะเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ถูกแยกแม่แยกลูก หมายถึงว่าตอนที่เราหาคลอดลูกมา และสุขภาพลูกนะคะไม่โอเค คุณหมอจับน้องนะคะไปสังเกตอาการ และเราค่ะอยากจะเอาลูกมาดูดกระตุ้นเต้า เพราะเรารู้ว่าหลังคลอดมาถ้าเอาลูกดูดนมแม่เร็วนมแม่จะมาเร็วหลังคลอด แต่ลูกต้องแยกไปสังเกตอาการ ดังนั้นก็คือว่าคุณแม่กลุ่มนี้ถึงจะเอาเครื่องปั๊มนมนะคะมาปั๊มนมเร็วหลังคลอด เพื่อให้นมแม่ของเขามาหรือคุณแม่บางคนนะคะเนาะจะต้องกลับไปทำงาน คุณแม่ไม่สามารถเอาลูกไปดูดเต้านมตลอดเวลาที่ตัวเองทำงานได้ เพราะองค์กรแต่ละแห่งก็ไม่เหมือนกันอีก เราก็เลยจำเป็นที่เวลาที่ไปทำงานก็จะต้องปั๊มนม เพราะฉะนั้นเราถึงก็มีการที่เตรียมปั๊มนมไว้แบบนี้เป็นต้น หรือคุณแม่ที่ลูกคลอดมาลูกดูดเต้านะ แต่ลูกหาดูดได้ไม่ดีดูดได้ไม่เก่งน้องคลอดก่อนกำหนด หรือมีปัญหาช่องปากใดๆ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปั๊มนมเพื่อระบายน้ำนมออกให้ลูกด้วยอีกแรงหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คือคำตอบคือแม่ทุกคนที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ไม่จำเป็นต้องปั๊มนมทุกคน เก็ตไหมคะเนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราเป็นคุณแม่ที่ให้นมลูก และให้ลูกดูด all day all night every day every night นะคะ ดูแลลูกเอง ให้ลูกดูดแบบสับแบบปังได้เลย ให้ลูกดูดเต้ายาวนานโดยที่ไม่มี limit กำหนดได้เลย ส่วนถ้าสมมติว่าคุณแม่คนไหนที่ลูกไม่เอาเต้า ทำทุกทางยังไงก็ไม่เอาเต้า อยากจะมีน้ำนมให้ลูกกินแบบสับแบบปังแบบอลังการ มีนมให้ลูกกินยาวนาน ก็ปั๊มนมให้ลูกได้นะคะ ทุกสามชั่วโมงนะคะ ให้มันได้แปดครั้งต่อวัน ก็จะมีนมแม่ให้ลูกกินยาวนานเช่นเดียวกันค่ะ